สวัสดีชาวโซเชียลแคม วันนี้มาพบกับ Power Amp คลาสดี Switching นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น D 3002 นะครับ โลโก้ Backlight G-Tech Power D 3002 ตัวนี้เป็นแท่นหน้าคาวนะครับ เดี๋ยวมาเล่าสเปคคร่าวๆให้ฟังกันนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับ ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 2 นะครับ แล้วก็ 12 นิ้วได้ข้างละ 4 นะครับ ตัวนี้เป็น Switching Resonance นะครับ มีป้องกันลำโพงในตัวนะครับ แล้วก็คลาสดีมีป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ ก็ตัวคลาสดีจะเป็นเฟสไอ4768 นะครับ รองรับ 2 โอห์มนะครับ ส่วนเฟสของ Switching ก็จะเป็น 460 นะครับ แล้วก็ balance input นะครับ balance input จะเป็นรุ่น BLP 2021 นะครับ balance input ตัวหลังนะครับรุ่น BLP 2021 เพิ่ม gain การขยายนะครับ เดี๋ยวแนะนำฟังก์ชันการใช้งานนิดนึงนะครับ ก็ balance input ถ้าเรากดเข้านะครับ มันจะลิงก์สัญญาณจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปลดออกมันก็จะแยกสองข้างอิสระซ้ายขวานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ แนะนำการใช้งานนิดนึงนะครับ ส่วนขนาดแท่นนะครับ ขนาดแท่นสูง 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ โลโก้เป็นไฟ backlight นะครับ ไฟ VU ตัว A นะครับ ก็น้ำหนักรวมๆประมาณ 10 โลหน่อยๆนะครับ ประมาณไม่น่าจะถึง 15 นะครับ ก็สเปคนี้ก็เสียงก็ตามสไตล์คลาสดีนะครับ ดุดันชัดเจนนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ราคาส่วนราคาอยู่ที่ 9,900 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับแท่นนี้ 9,900 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้สั่งทำนะครับ ไม่มีสต็อกนะครับ สั่งทำมัดจำ 50%นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0885964630 นะครับ หรือ Line ID GTECH1993 นะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป